องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างนะคะ ก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พื้นที่สีเขียวนะคะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างของเรานะคะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่อบอุ่นนะคะ ที่เต็มไปด้วยนะคะ ความร่มรื่นนะคะ เนื่องด้วยวันนี้นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างนะคะ ได้ร่วมจัดทำโครงการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนะคะ ในการแสดงถึงความจงรักภักดีตามพระราชประสงค์ของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ จัดทำโครงการท้องถิ่นนะคะ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมใจท้องถิ่นปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ เก้าสิบ ล้านต้นค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างของเราได้รับการสนับสนุนกล้าไม้จากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ หก สาขานครพนม จำนวน สองพัน ต้น ปลูกในพื้นที่ สิบ ไร่ บริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์ตำบลโพนสว่าง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างของเรานะคะ ร่วมจัดทำโครงการดีๆนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนะคะ ในการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ปลูกป่านะคะ เพื่อ สนองนะคะ พระราชสาวนีนะคะ ในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เป็นการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะ เนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่าน หัวหน้าสำนักปลัดนางสาวณัฐสิริเสนารัตน์นะคะ กล่าวรายงานเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียนนักเรียนและชุมชนในพื้นที่ตำบลโพนสว่าง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดโครงการปลูกป่า ตามแนวพระราชดำริ พระราชเสาวนี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมใจท้องถิ่นปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ เก้าสิบ ล้านต้นต่อไปค่ะ
คณะครูนักเรียนพนักงานส่วนตำบล ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนที่ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ พระราชเสาวนี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมใจท้องถิ่นปลูกต้นไม้ เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ เก้าสิบ ล้านต้นในวันนี้ ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ภาพและอื่นๆ ส่วนใหญ่สืบเนื่องจากทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลาย ส่วนมากเป็นกิจกรรมของมนุษย์ ได้แก่การใช้พลังงานต่างๆ การสูญเสียพื้นที่สีเขียวทางการเกษตรกรรม และการกำจัดของเสีย สาเหตุดังกล่าวทำให้ค้นพบหลักฐานสำคัญที่ทำให้เชื่อว่าอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้น และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับสากล เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ นอกจากนั้นปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ และเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง คือความยากจนและคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำ จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น การรณรงค์อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ และจิตสำนึกของประชาชนให้ตระหนักถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อรับรองและบรรเทาปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรต่อไปในอนาคต อาทิ การขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร การลดลงของผลผลิตเกษตรเกษตร การลดลงแหล่งอาหารตามธรรมชาติ รวมถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมของเกษตรกรที่จะได้รับความเดือดร้อนจากรายได้ที่ลดลง ผมขอขอบคุณกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะครู โรงเรียน นักเรียน และชุมชน ที่ให้ความร่วมมือกับจัดกิจกรรมแบบบูรณาการในครั้งนี้เป็นอย่างดี จึงขอฝากต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้ไว้ให้พี่น้องทุกคน ได้ช่วยกันดูแลรักษาให้เจริญเติบโต ทั้งนี้ผมอยากจะเห็นทุกภาคส่วนร่วมมือกันอย่างจริงจัง ที่จะเอาชนะปัญหาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความยากจน และปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ถ้าพวกเราร่วมมือกันก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยการร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อพี่น้องประชาชนก็จะได้อยู่ดีกินดีในอนาคตต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ ปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ พระราชเสาวนี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระพระราชชนนีพันปีหลวง ร่วมใจท้องถิ่นปลูกต้นไม้ เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ เก้าสิบ ล้านต้น โดยพร้อมเพรียงกัน ขอขอบคุณครับ
โครงการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ พระราชเสาวนีนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ในการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคล พระองค์มีพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา ก็เป็นกิจกรรมโครงการดีๆนะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างของเรา ร่วมแรงร่วมใจกับพี่น้องในพื้นที่ในชุมชน ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคม โดยเฉพาะการปลูกป่า ซึ่งก็เป็นการสนองพระราชดำริของพระนางเจ้าสิริกิติ์อยู่แล้ว ในการอนุรักษ์ป่าไม้เพื่อ รักษาทรัพยากรทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรของพี่น้องประชาชนในชนบท ซึ่งพระองค์ท่านก็ทำมาตลอด พระชนชีพของพระองค์ ซึ่งพวกเราพระสงฆ์นิกรชาวไทยคนหนึ่งก็สารงานต่อเพื่อเกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
วันนี้ก็เรียนเชิญท่านนายกนะคะปลูกก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้รับความร่วมมือนะคะจาก ท่านผอ.ฤทธิไกรนะคะมั่นคงนะคะที่ได้ นำน้องๆนะคะน้องๆโรงเรียนบ้านนาโพนะคะมาร่วมปลูกป่านะคะกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างของเรานะคะนับว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะเพราะว่าเด็กๆน้องๆเยาวชนในวันนี้นะคะต่อไปในอนาคตข้างหน้าเขาจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะและก็รู้จักรักป่านะคะซึ่งถือว่าวันนี้นะคะเป็นการปลูกฝังนะคะจิตใต้สำนึกรักป่านะคะให้กับเด็กและเยาวชนของเราด้วยนะคะรวมถึงนะคะต้องขอบคุณท่านผู้นำชุมชนทุกท่านเลยนะคะก็ ทราบว่าวันนี้นะคะ ก็ปลูกต้นไม้น้องๆปลูกต้นไม้คนละต้นในมือแล้วนะคะเรายังมีต้นกล้าไม้ที่ยังเหลืออยู่นะคะที่เราได้รับการสนับสนุนมานะคะจากกรมป่าไม้จังหวัดนครพนมนะคะจำนวน สองพัน ต้นนะคะซึ่งแน่นอนนะคะ ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างทั้งตำบลเลยนะคะมีทั้งหมด สิบ หมู่บ้านด้วยกันนะคะวันนี้นะคะต้นไม้นะคะที่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากกรมป่าไม้จำนวน สองพัน ต้นนะคะจะตกลงในพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านนะคะทั้ง สิบ หมู่บ้านนะคะค่ะต้นกล้านี้นะคะก็จะมอบให้ท่านผู้นำนะคะแล้วก็ท่านผอ.นะคะไปปลูกในพื้นที่ของ หมู่บ้านของท่านแล้วก็โรงเรียนของท่านวันนี้ก็องค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือในวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ